อืม
แม่งเร็วจริงเลย
เร็วอะดิ
อยากเห็นหน้า มันคงจะ
เดี๋ยวนะมันรู้สึกส speed มันช้าวันนี้
เออช้าให้เขาช้าช้า ใกล้แล้ว
เดี๋ยวว่ามีไฟรถออกมาจาก
เออ
เออ
ซอย
ออกไปมันจะเห็นจะเห็นไฟอ่ะ
ใกล้แล้วประมาณก่อนก่อนห้าสิบสามเนี่ย แถวๆวินาทีที่ เท่าไหร่สี่สิบ
สามเก้าแล้ว
สี่สิบละเอ็ด สี่สี่ นี่มาแล้วนะ
มาแล้วไฟออกมาแล้วมอไซค์เริ่มมาแล้ว สี่สิบห้าห้าสองสี่ห้า
น่าจะเลี้ยวไปทาง
สี่สิบหก
ห้าสองสี่หกมาแล้วลูก
สี่เจ็ด
มาแล้ว
ตรงตรงตรง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ประมาณสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะ
ไอ้คันเนี้ยไปเจอนู่นได้เลย
เออ สี่เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูถ้ามันเลี้ยวซ้ายนะ
มันมันเลี้ยวซ้ายแน่ๆเลย
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเจอไปเจอกล้องไอ้ตรงนู่นได้
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวลูก
เนี่ยนะสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอื่นมันจะเอา
มันเลี้ยวซ้าย
มาสองคน
เลี้ยวซ้ายเห็นนะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไป ถ้าถ้าเองไปแจ้งความก็ไปไปให้ให้กล้องตัวนั้นดู
ออกปากซอยก็ออกทาง
ปากซอย
อ๋อออกปากซอย
ออกปากซอย
เออปากซอยมีกล้องอยู่สี่ตัว
แต่ว่ามีกล้องอีกใช่ไหม
เออกล้องอีกสี่ตัว
เดี๋ยวให้ น้อง
ถ้าออกฝั่งนี้ก็ไปเอากล้องอุไรกล้องไอ้ตรงแยก